สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยนะคะ คือช่วงนี้จะหายหน้าหายตาไปนิดนึง เพราะว่าพออากาศมันเปลี่ยนนะเค้กเป็นภูมิแพ้นะคะ แล้วมันก็ไม่สามารถอัดคลิปได้อะพอทำไปปุ๊บ อ้าว น้ำมูกไหลอะไรเงี้ย <laughs> มันก็ไม่ได้เนาะ เอ่อ ก็เลยตัดสินใจว่า เออ งั้นทำ Energy Check In ละกันนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าวันนี้นะคะ Energy โดยรวมเนี่ยเป็น Energy ของของใครความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ ก็ก่อนที่จะไปเริ่มกันก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ จะได้แข็งแรงเนาะร่างกายดีจิตใจก็ดีตามนะคะ Energy โดยรวมวันนี้เปิดมา อืม ด้วยไพ่ The Hangman นะคะ The Hangman ธรรมดาเลยไม่กลับหัวนะคะ ก็ Energy โดยรวมปึ๊บปึ๊บมีคนที่กำลังเหมือนคิดทบทวนด้วยความรู้สึกบวกกับหลักการบวกกับเหตุและผลและจังหวะเวลาในชีวิตณตอนนี้ มองว่าเป็น energy ของฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้เหมือนเป็นการคิดทบทวนนะคะว่า เอ๊ะ เราอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วชีวิตเราเป็นยังไง เรามีความสุขแค่ไหนกับการมีเขาในแต่ละวัน หรือเรามีความไม่สบายใจตรงไหนบ้างในความสัมพันธ์นี้ คิดออกมาแล้วมันเป็นแบบกี่เปอร์เซ็นต์ที่เรามีความสุข หรือกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราไม่แฮปปี้ทั้งกับเขากับตัวเองและความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย เป็น energy รวมนะคะ ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาแบบรวมๆกัน หรือมันอาจจะเป็น energy ของคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ คุณลองฟังดูว่าถ้าเป็น energy รวมของของแบบของคุณที่มันเด่นกว่าเขา มันก็จะออกมาเป็น energy นี้นะคะ ทีนี้ไปดูว่า energy ของเขาตอนนี้เนี่ยเป็นยังไง โอ้ เขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากๆกับชีวิตตอนนี้ เขารู้สึกว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมานะ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่นะ ตอนเนี้ย ณ ณ ช่วงเวลานี้ โมเมนต์นี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่ามันเป็น เป็นสิ่งที่เขารอคอยมาตลอดชีวิต เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกถึงความสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบสมบูรณ์น่ะ ไม่เชิงว่าสมบูรณ์แบบนะ แต่มันเป็นความแบบ เอ่อ เติมเต็มได้ทุกๆส่วนทุกๆด้านของชีวิตเลย เขามีความสัมพันธ์ที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีเพื่อนที่ดี มี เอ่อ ชีวิตหน้าที่การงานที่มั่นคง ในแบบที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด เนี่ยชีวิตตอนนี้เป็น เป็น เป็นช่วงที่เขามีความสุขจริงๆที่สุดเลย ประมาณนี้ค่ะ จากหน้าไพ่นะ ด้วยไพ่สีไม้ ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาหรือว่ามีราศี เอ่อ เมษสิงห์ธนูได้นะคะ คราวนี้ถ้าสมมติว่าเขากับคุณเป็นคนที่กำลังสานสัมพันธ์กันอยู่อะ ไม่ว่าจะมีสถานะแบบเป็นคนคุยเป็นแฟนหรือว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่ชีวิตที่เราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตเลย เหมือนเขาหาเจอแล้ว คนที่เขาเคยพยายามตามหามาตลอดชีวิตอะ ตอนนี้เขาเจอแล้ว แล้วเขาก็มีความสุขกับการที่ได้มีคุณอยู่ในชีวิตทุกๆวันประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ energy ฝั่งคุณนะ คุณรู้สึกว่า โอ้ คุณมีความสุข คุณมีความสุขแบบที่ energy มันล้นใจไปหมดเลย แบบ ชีวิตตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยความรักคุณก็ถูกเติมเต็ม ในในมุมของการมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกว่าเพื่อนกับคุณนะเข้ากันได้ดีมากเลยมีความสุขมีเสียงหัวเราะทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าหากคุณเป็นคนที่มีโปรเจกต์ในเรื่องของการทำงานหรือคุณเป็นคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ การที่คนเข้ามารับชมรับฟังมากดติดตามอะไรเงี้ยคุณได้รับการชื่นชมแล้วก็มีผลงานโดดเด่นต่อให้คุณจะทำงานในบริษัทหรือว่าใน สถานที่ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือผลผลงานของคุณมันโดดเด่นมากแล้วก็เป็นที่ชื่นชมนะคะ เอ่อไม่เชิงว่าคนอื่นจะไม่ชอบคุณหรือว่าอิจฉาคุณนะแต่ว่า energy ตอนนี้คือมันเป็น energy ของความแบบชื่นชม energy positive energy ที่มีความสุขมี energy เยอะมากๆในแต่ละวันที่จะทำกิจกรรมเพื่อตัวเองหรือเพื่อคนอื่นหรือเพื่อทำงานทำโปรเจกต์ให้สำเร็จอะไรประมาณนี้นี่คือ energy โดยรวมของคุณตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาหรือว่ามีราศีเอ่อ กุมมีนกัน เดี๋ยวนะกุมมีนกัน สิงห์อะไรเงี้ยได้นะคะลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์หรือบางคนรู้ดาวศุกร์ก็ก็ก็ฟังได้ apply ได้นะคะ คราวนี้ถามว่าเวลาเขามองมาที่คุณน่ะ เขา เขาคิดยังไงเขาเห็นอะไรนะคะเขาเห็นคนที่ ที่แฟร์มากๆในความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่แฟร์ในสายตาเขาเป็นคนที่ ที่รู้จักรับรู้จักให้รู้จักขอบคุณรู้จักขอโทษรู้จักการวางตัวแล้วก็อ๋อคุณดูเป็นคนที่ มีรสนิยมดีในเชิงของการแต่งตัวตามกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยเขาชื่นชมในตรงนี้แล้วเขาก็ชื่นชมในความที่คุณเป็นคนที่ไม่ตัดสินคนอื่นไม่ตัดสินเขา ไม่นินทาว่าร้ายใครด้วยอะไรประมาณนี้นะคะเขารู้สึกชื่นชมแล้วก็ชอบในตรงตรงนี้เวลาที่เขามองไปที่คุณนะเขาเห็นคนแบบนี้เขามองคุณเป็นคนแบบนี้เออ ในขณะที่ตัวคุณเวลาที่คุณมองไปที่เขาเนี่ย คุณเห็นคนที่ <laughs> ตามไพ่นะคุณเห็นคนที่แบบหงุดหงิดง่ายใจร้อน แล้วก็คำพูดเนี่ยบาดลึกในใจเลยเวลาที่พูดอะไรบางที บางทีก็เหมือนพูดพูดไม่คิดพูดไม่ไม่นึกถึงใจคนฟังอะไรประมาณนี้แล้วก็คุณยังมองว่าเขาเป็นคนที่รูปร่างดีหุ่นดีแล้วก็มีเสน่ห์มากๆบางทีคุณอยากคุยอยากปรึกษากับเขาในเรื่องบางเรื่องคุณก็ไม่กล้าเพราะกลัวว่าอารมณ์ของเขามันจะไม่ได้อยู่ในมูดที่เราสามารถคุยหรือปรึกษาอะไรได้อะไรเงี้ยถ้าพูดไปอาจจะผิดหูหน่อยก็อาจเดี๋ยวทะเลาะกันหรือว่าเขาอาจจะปากไวหรือเขาอาจจะมีอารมณ์ที่มันไม่คงที่ช่วงนี้อะไรเงี้ยคุณเห็นคนที่ คนที่กล้าได้กล้าเสียกล้ากล้าลงทุนกล้าเสี่ยงอืมประมาณนี้นี่คือภาพที่คุณมองเขาอะนะคะ คิดไม่รู้ว่าอันนี้คือนานหรือยังหรือว่าแค่ณตอนนี้นะโมเมนต์นี้นะปัจจุบันนี้หรือเปล่าอืม ทีนี้ถามว่าตัวเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะ ไพ่ Hierophant ทุกคนเขามองว่าความสัมพันธ์นี้คือความสัมพันธ์ที่เหมือนเค้กพูดมาตอนแรกเลยว่าเขามองว่าคุณเป็นเนื้อคู่เป็นคู่ชีวิตเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วก็เป็นปึกแผ่นมันจะแบบยั่งยืนนะมันจะอยู่กันไปแบบนี้ตลอดแหละไม่มีอะไรมาแยกมาพรากเราจากกันได้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาเป็นคนที่สมบูรณ์ขึ้นเป็นคนที่ ครบถ้วนในเชิงของมีคนข้างกายมีหน้าที่การงานที่ดีมีมีคนรักที่ support กันหรืออะไรเงี้ยค่ะเขารู้สึกว่าก็คือเต็มสิบก็คือให้สิบเต็มร้อยให้ร้อยความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เขา ยึดมั่นยึดถือแล้วก็มองว่ามั่นคงที่สุดเลยแล้วก็อยากจะทำให้มันเป็นแบบนี้ไปตลอดด้วยนะคะในขณะที่ตัวคุณ ถามว่าคุณมองความสัมพันธ์นี้ยังไงตัวคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน มันก็ดีนะแต่มันมีความ มันมีเรื่องบางเรื่องที่คุณไม่สบายใจอะเคไม่รู้มันเป็นการเก็บกดไว้หรือ หรือไม่กล้าพูดระบายออกมาหรือไม่กล้าพูดออกมาตรงๆในเชิงที่ว่า คุณรู้สึกยังไงคิดยังไงอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็น อ่า micro feeling หรือว่าเป็นเป็นพวกแบบความรู้สึกเล็กๆน้อยๆแต่มันอัดอั้นแล้วมันถูกเก็บไว้ในใจอะคุณเลยไม่เคยพูดหรือว่าระบายออกมาเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ดังนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มันก็ดีนะเต็มไปด้วย passion อะไรเงี้ยแต่ว่า มันจะมีบางจุดที่คุณไม่สามารถระบายหรือว่าพูดความรู้สึกหรือพูดความต้องการของตัวเองออกมาได้ในความสัมพันธ์นี้ถามว่าคุณเหนื่อยจนอึดอัดเลยไหมก็ไม่เชิงแต่มันไม่ได้ ไม่ได้สบายใจเท่าที่ตัวเขาอะรู้สึกนะคะตัวคุณน่ะอาจจะรู้สึกไม่ได้สบายใจเท่าเขาเออประมาณนี้ ทีนี้ถามว่าสิ่งที่เขามองว่ามันยังเป็นเรื่องท้าทายหรือเรื่องที่มันมันแอบยากอะไรเงี้ยในความสัมพันธ์เนี้ยคือเรื่องอะไรคือตัวเขาอะมองว่าการที่จะ เวลาจะคุยจะพูดอะไรกับคุณน่ะเขาต้องระวังคำพูดแล้วก็ต้องคิดก่อนพูดเสมอเลยซึ่งบางทีคนเรามันก็ไม่ได้มีสติสตังมาคิดอะไรขนาดนั้นยิ่งสนิทกันอยู่ด้วยกันมานานๆก็ยิ่งแบบ คิดน้อยลงอ่ะเออประมาณนั้นเขาเลยรู้สึกว่าสิ่งที่มันท้าทายแล้วมันยากคือเวลาพูดเรื่องสำคัญหรือพูดเรื่องอะไรทั่วไปพูดไปแล้วทำยังไงคุณจะไม่ดราม่าทำยังไงพูดไปแล้วคุณจะเข้าใจเลยโดยที่เขาไม่ต้องอธิบายซ้ำสองทำยังไงพูดไปแล้วคุณจะไม่รู้สึกว่าโอ้เจ็บจังเลยจากคำพูดของเขาอะไรเงี้ยเพราะเขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นคำพูดที่แรงหรือว่าเซนซิทีฟอะไรแต่คือเขารู้ว่าบางเรื่องพูดไปแล้วคุณก็เสียใจอะทั้งที่เขาแค่เป็นคนพูดตรงๆอะไรประมาณเนี้ยเออเขารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เขารู้สึกว่ามันยากมันท้าทายแล้วมันก็แอบรำคาญใจนิดนึงเพราะว่าพอพูดนิดหน่อยแล้วคุณก็มีน้ำตาหรือพูดนิดหน่อยคุณก็ก็รู้สึกว่าเออเขา คิดไปอีกแบบพูดไปอีกแบบทั้งที่จริงๆเขาต้องการสื่อแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ในฝั่งคุณนะถามว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณคิดว่ายากหรือว่าท้าทายอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือคุณรู้สึกว่าสิ่งที่มันยากในความสัมพันธ์เนี้ย คือการอยู่ด้วยกันยังไงให้ไม่ทะเลาะกันแล้วเต็มไปด้วยความสุข ชีวิตเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะชีวิตคู่อะไรเงี้ย เออ มันเหมือนกับชีวิตคุณน่ะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องส่วนตัวของคุณ ชีวิตส่วนตัวของคุณน่ะ คุณแฮปปี้ดีอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมันมีเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันแอบดราม่า ทำไมมันแอบ toxic ทำไมมันแบบ มันยากอย่างนี้ ทำไมคุยกับคนที่เรารักเนี่ย เรื่องง่ายๆ ทำไมมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเล็กๆ ทำไมมันกลายเป็นเรื่องที่มันแบบใหญ่มากอะไรเงี้ย ก็คุณรู้สึกว่า เออ สิ่งเนี้ยมันยังเป็นสิ่งที่ท้าทาย แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณพยายามหาทางออกเพื่อปรับเพื่อให้มันอยู่ด้วยกันได้แบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ตามหน้าไพ่อ่ะ คราวนี้ ถามว่า อ๋อ อันนี้สำหรับบางคนนะ บางคนน่ะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าท้าทายหรือ หรือมันยากจังเลย อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือการที่ ที่เขาจะ มาตกลงแต่งงานหรือตกลงเป็นแฟนกับคุณน่ะ คุณรู้สึกว่า เออ มันดูเป็นไปได้ยากจังเลย อะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เช่น เมื่อไหร่เขาจะขอเป็นแฟน เมื่อไหร่เขาจะขอแต่งงาน เมื่อไหร่เขาจะพาไปเจอครอบครัว อะไรประมาณเนี้ย คุณรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยากและคุณต้องจัดการกับอารมณ์ตัวเองนั่นเองนะคะ คราวนี้สิ่งที่ตัวเขาอยากให้เกิดขึ้นที่สุดเลยในตอนนี้ นั่นก็คือการ balance ระหว่าง อารมณ์ของตัวเขา และตัวคุณ balance ระหว่างเงินที่เขาใช้ส่วนตัวกับเงินในความสัมพันธ์นี้ balance ระหว่างเรื่องงานกับเรื่องคุณ เรื่องเพื่อนกับเรื่องคุณอะไรเงี้ย เขาต้องการที่จะ balance ทุกอย่าง เพราะตอนนี้มันเหมือนกับ อืม เขายังทำได้ไม่ดีพอ เขารู้สึกแบบนี้นะ เออ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณ complain เขาหรือเปล่าว่า เออ เขายังเป็นคนคุยที่ ไม่ใส่ใจ เขาเป็นแฟนที่ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขารู้สึกว่าเขายังทำมันได้ไม่ดีพอนะคะ ในขณะที่ตัวคุณสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นที่สุดเลยในความสัมพันธ์นี้นะ เค้งมองว่าตัวคุณอยากให้เขา อ่ะ อย่างที่บอกอ่ะ ขอเป็นแฟนชัดเจน ขอแต่งงานชัดเจน เอ่อ ให้เงินเลี้ยงดูคุณชัดเจน เป็นเงินก้อน เป็นเงินเดือน อะไรอย่างเงี้ย หรือให้คำมั่นสัญญาอะไรที่มันชัดเจนว่า เออ เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปตลอดจริงๆนะ อะไรเงี้ย นี่คือสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นที่สุดเลยในตอนนี้นะคะ ทีนี้ ไพ่ผลลัพธ์ของความสัมพันธ์เนี้ยเป็นไพ่หกไม้ ดังนั้นน่ะ ไม่ว่าจะช้าจะเร็ว หรือภายใน หก นาที หก ชั่วโมง หก วัน หก สัปดาห์เนี่ย หรือภายในวันที่หกอ่ะ เออ ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันจะมีชัยชนะ มีเรื่องเฉลิมฉลอง อะไรที่รอ อะไรที่ อะไรที่เรารออยากให้เกิดขึ้นมันก็จะเกิด อะไรที่เราตั้งใจไว้แล้วว่า เฮ้ย เราอยากจะปรับ อยากจะแก้เรื่องนี้เพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น มันก็จะเกิดขึ้นตามนั้นนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมีชัยชนะที่ดีรออยู่ หรือสิ่งที่ สิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะตามคำสัญญาหรือตามดวงตามจังหวะชีวิตอะไรเงี้ยมันจะเกิดขึ้นนะคะ ภายใน หก นาที หก ชั่วโมง หก วัน หก สัปดาห์ หรือว่าภายในวันที่ หก นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ at Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ